มาแล้วครับผมในการเสก Civic นะทุกคนแล้วก็ทำการซื้อนะครับผมกดซื้อไปเลยปั๊บนี่นะครับผมมาแล้วครับ Civic ถอดกันชนนะครับผมที่น้องๆขอมานะครับผม อ่าสวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วคุณลุง Shadow เอส ดี วัน นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในลุคของมาเฟียนะครับผมแบบเท่ๆเดี๋ยวจะมาทำรถมาเฟียกันนะครับผมส่วนวันนี้นะครับผมเป็นทริปที่น้องๆหลายคนขอมามากนะครับผมนั่นก็คือการถอดกันชนนั่นเองนะครับผมถอดกันชนรูปแบบใหม่นะวันนี้ลุงจะมาสอนทำการถอดกันชนรูปแบบใหม่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะมาถอดกันยังไงนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม
Okay.
let's go ก่อนอื่นนะครับผมเราก็ต้องถอดเอ่อเปิด Gg ขึ้นมาก่อนนะครับผมนี่ครับผม Gg มาแล้วนะนี่คันนี้นะครับผมนี่เป็น Civic เอฟ เค ใช่ไหมเดี๋ยวลุงจะทำการถอดกันชน CivicFD นะครับผมที่น้องๆหลายคนขอมานะแล้วก็คือเสกมันมาด้วยได้ทั้งเสกแล้วก็ได้ทั้งถอดกันชนด้วยนะครับผมอ่ะก่อนอื่นนะครับผมเราก็มาทำการเลือกรถคันที่นี่นะครับผมคันที่หกนะครับผมนั่นก็คือรถคันนี้นั่นเองนะครับผมรถรถแบบที่มียี่ห้ออยู่คันเดียวในเกมนะยี่ห้อลาน่าอะไรเนี่ยเออแล้วก็ทำการเปิดเข้าไปในที่ซื้อกันชนของเขานะครับผมนี่เปิดเข้ามาคันนี้นะแล้วก็มาทำการเลือกกันชนนะนี่นะครับผมก็สูตรคล้ายๆเดิมนะครับผมแต่แค่เปลี่ยนคันเฉยๆเอ่อถ้าใครเคยถอดกันชนนะครับผมก็จะปาใช้สูตรประมาณนี้นะครับผมอ่ะโอเคครับผมมาถึงเราก็เลือกกันชนอันที่สองนะครับผมนี่เลือกอันที่สองเสร็จนะครับผมเดี๋ยวเพิ่งซื้อนะให้เราเปิด
Okay. Okay.
Gg ขึ้นมานะครับผมกดเลือก Car Parking กดที่ข้างล่างนี้ทุกคนนี่หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งจุดหนึ่งเนี่ยกดเพื่อตั้งค่านะอ่าตั้งค่าเป็นตัว A no นีมัสนะครับผมแล้วก็เอาตัวนี้ออกอย่าลืมนะบางคนบอกทำไม่ติดนะครับผมอย่าลืมเอาออกนะครับผมมันจะติ๊กแค่ใช้อย่างละตัวนะครับผมกดบันทึกนะครับผมนี่ไปแบบช้าๆเลยแล้วก็ทำการค้นหานะครับผมนี่กดกดไอ้รูปกันชนอันที่หนึ่งนะเนี่ยอันที่อันที่สองเนี่ยเออห้าพันบาทนะแล้วก็กด Gg ขึ้นมานะครับผมกดรูปเป็นขยายขึ้นมาตรงนี้กดค้นหาเลขหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตั้งค่าตัวที่เลือกเครื่องหมายเครื่องหมายคำถามสามอันตัวนี้กดตั้งค่าเป็นตัว D world นะครับผม D world D work นะครับผมแล้วกดคำว่าค้นค้นหาใหม่นะการค้นหาใหม่กดเข้าไปปุ๊บอ่าโอเคไม่เจออะไรไม่เป็นไรเราก็เปลี่ยนกันชนเป็นอันที่สองนะครับผมอันนี้จะสูตรนี้จะทำง่ายขึ้นนะครับผมไม่ต้องทำถอดได้ทำทีเดียวถอดได้ทั้งกันชนหน้ากันชนหลังนะครับผมกดกันชนอันที่สองนะครับผมแล้วก็กด Gg ขึ้นมา กดเปลี่ยนค่าหรือหรือหรือใครไม่ไม่แน่ใจนะกดยกเลิกไปก่อนแล้วก็กดแว่นขยายก่อน กดเปลี่ยนค่าเลขหนึ่งเป็นเลขสองนะครับผมแล้วกดคำว่าปรับแต่งนะทุกคนนะนี่ปรับแต่งมุมขวาล่างนี่นะ กดคำว่าปรับแต่งนะครับผมปุ๊บอ่าไม่เจอไม่เป็นไร กดไปที่กันชนอันที่สาม กด Gg ขึ้นมา กดเปลี่ยนเป็นเลขสามเลยแล้วกดคำว่าปรับแต่งนะทุกคนเนี่ยนี่ ปุ๊บเข้าไปอ่าจะเจอเลขสามนะทุกคนนะ ให้เราทำการอ่าเปลี่ยนค่านะทุกคนนะด้วยตัวนี้ดินสอตัวนี้ เปลี่ยนค่าเลขสามมันนะ กดดูดินสอขึ้นมาแล้วกดเปลี่ยนค่าเป็น ลบ นี่นะคือหมายลบตัวนี้นะ ลบนะครับผมลบหนึ่ง หนึ่งเอ่อโอเคลบหนึ่งนะแล้วกดคำว่าใช่นะครับผมปุ๊บ อ่าทีนี้เรากดพับกดปิดกากบาทปิดไป Gg มุมขวาบนนะ ปุ๊บนะครับผม อ่าเมื่อกี้ลุงหลุดนะครับผมเมื่อกี้เราค้นหาหมายเลขสามได้แล้วนะคือบางคนนะทำแล้วมันหลุดก็ไม่เป็นไรครับผมแล้วก็ปิดโปรแกรมรีเซ็ตโปรแกรมแล้วก็เปิดใหม่รีเซ็ตเกมเปิดใหม่นะครับผมอ่ะแล้วก็จากเมื่อกี้เราค้นหาเลขสามเจอใช่ไหมกดรูปแว่นขยายตัวนี้กดคำเป็นเลขสามเป็นลบหนึ่งนะทุกคนนะกดคำว่าใช่ กดกากบาทออกไปแล้วทีนี้ก็กดคำว่าซื้อเลยกดติ๊กถูกตรงนี้นะครับผมติ๊กถูกตรงนี้ ซื้อปั๊บเข้าให้นะครับผมแล้วก็ทำการ สลับรถหรือว่าสลับไปสลับมานะครับผมออกออกไปแล้วก็ นี่ก็ได้ไปเพื่อไปสลับรถนี่ตัวนี้ ปึ๊บ ปึ๊บนี่นะครับผมมาแล้วครับผมถอดกันชนนะ ข้างหน้าได้แล้วทุกคนนะนี่อันนี้ก็ถอดกันชนหน้านะครับผมอ่ะไปทำการถอดกันชนหลังต่อเลยนะครับผมมันจะเป็นอะไรที่ง่ายเหมือนเดิมนะครับผมง่ายง่ายมากนะ
Okay.
เมื่อเป็นการถอดกันชนแบบใหม่นะทุกคนเราก็เลื่อนไปที่กันชนหลังนะ อันนี้นะอันนี้กันชนหน้านะนี่อันนี้กันชนหน้าแล้วก็เลื่อนกันชนหลังนี้ ไปดูนะครับผม แล้วก็กดไปที่อันแรกเลยทุกคนกันชนอันแรกอะทุกคนเห็นไหม แล้วกด Gg ขึ้นมานะครับผม แล้วก็เปลี่ยนค่ามันได้เลยนะทุกคนนะเปลี่ยนค่ามันได้เลยกดลบหนึ่งนะกดคำว่าใช่ดูสิ ปึ๊บอ่ากดกากบาทแล้วกดซื้อปั๊บอ่าทีนี้เรากดออกไปสลับรถนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่นะครับผมโอ้โหโคตรง่ายนะเออถอดกันชนหลังทั้งหน้าทั้งหลังได้แบบง่ายขึ้นนะทุกคนนะไม่ต้องไปนั่งทำแบบหลายๆอย่างพร้อมกันนะครับผมนี่ก็สำเร็จแล้วนะทุกคนในการถอดกันชนนะครับผมต่อไปเป็นการเสกรถนะครับผมเพื่อเอาเอากันชนเอาคันเนี้ยเอาการถอดกันชนคันนี้เป็นแบบนะครับผมเพื่อ เอารถที่เสกมาเนี่ยมันก็จะถอดกันชนเหมือนกันนะครับผมนั่นก็คือ CivicFD ที่ทุกคนขอมานะทุกคนนะ เราก็ทำการ อ่าเปิดรถคันนี้ขึ้นมาด้วยการซื้อนะทุกคนนะ นี่กด อันนี้ใช่ไหมนี่ด้วยการซื้อนะ ซื้อนะครับผมกดแบบซื้อขึ้นมานะเรายังเรายังเรายังไม่กดซื้อนะกด Gg ขึ้นมานะครับผม กดตั้งค่ามันเลยตั้งค่าเปลี่ยนเป็น จาก Anonymous นะครับผมปิดไป เปลี่ยนเป็น เอ็ก เอ นะครับผม เอ็ก เอ Code สีชมพูนี่เอง กดบันทึก ทีนี้เราก็มาใส่รหัสเพื่อจะค้นหา อ่า เป็นรหัสเพื่อจะค้นหารถคันนั้นๆนะทุกคนนะ เออ ลุงจะลองแบบ Civic ก่อน แล้วทีนี้ถ้า Civic มันได้แล้ว เราจะลองคันอื่นดูนะครับผม เรากดค้นหานะครับผม หนึ่งห้าสาม นะครับผม หนึ่งห้าสาม กดค้นหาด้วย D-Work ตัวนี้ D-Work นี่นะผม แล้วกดคำว่าค้นหา ค้นหาใหม่ในนี้นะ ปึ๊บ อ่า เจอแล้วครับผม หนึ่งห้าสาม นะ ทีนี้เราก็เปลี่ยนจาก หนึ่งห้าสาม เป็น เปลี่ยน เปลี่ยนตัวนี้นะทุกคนนะ เปลี่ยนตัวเนี้ย เป็น หนึ่งห้าสาม นะ กดรูปดินสอนะ กดเปลี่ยนรูปดินสอปุ๊บ กดเปลี่ยนเป็นค่า สามหนึ่งหนึ่ง นะครับผม ค่าของรถ CivicFD นะ กดคำว่าใช่นะทุกคนนะ แล้วกดพับปิดหรือกากบาทออกไปปุ๊บ แล้วกดเปลี่ยนรถสลับรถไป สลับรถมา นี่นะครับผม Civic มาแล้วนะทุกคนนะ มาแล้วครับผมในการเสก Civic นะทุกคน แล้วก็ทำการซื้อนะครับผม กดซื้อไปเลยปั๊บ นี่นะครับผมมาแล้วครับ Civic ถอดกันชนนะครับผมที่น้องๆขอมานะครับผมก็ลุงได้ถอดได้แล้วนะทุกคนนะ โคตรเฟี้ยวนะทุกคน เออ มันก็สวยดีนะ Civic ถอดกันชนนะ แต่มันดูแปลกๆนะ แต่ก็สวยนะครับผม โอเคครับผมนี่มาแล้วนะ มันเกิดการถอดการถอดกันชนรูปแบบใหม่นะครับผม โดยใช้รถคันที่หกเป็นแบบนะทุกคนนะ ส่วนอีกครั้งนะครับผมลุงจะทำการตอนนี้เราได้แล้วนะ Civic ที่ถอดกันชนนะทุกคนนะ นี่เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็แต่งโครงแต่งเครื่องอะไรตามปกตินะครับผม ลงโครงลงเครื่องไปนะครับผม แต่ลุงจะลองอีกนะครับผม ลองก็คือลองเสกรถคันอื่นๆดูมั่งนะทุกคน ด้วยการสุ่มเลขนะครับผม ลุงจะเริ่มต้นด้วยเลขตัวแบบแปลกๆแล้วกันนะ เดี๋ยวลุงจะต้องทำการอ่ารีเซ็ตเครื่องนะครับผม เพื่อให้ Civic เนี่ยมันหายไปจากช่องรถคันที่หกนะทุกคน แล้วก็มาดูกันว่า Civic ยังอยู่หรือเปล่านะ อ่า ที่เราทำไว้นะทุกคนนะ อ่ะ เรา เรา เดี๋ยวเราไปรีเซ็ตเครื่องกันนะครับผม แล้วมาเสกรถอีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเค let's go โอเคครับผมหลังจากรีเซ็ตเครื่องนะครับผม แล้วก็กลับเข้ามาใหม่นะทุกคน คันที่เราคันที่หกนะครับผมก็ทำการถอดกันชนอยู่นะครับผมยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม คันที่หกนะ ส่วน CivicFD นะครับผมดูมาดูกันนะผมยังอยู่หรือเปล่า แล้วก็ยังถอดกันชนด้วยหรือเปล่านะครับผม มาแล้วครับผม โอ้โห ยังถอดกันชนอยู่เหมือนเดิมแล้วครับผม แล้วก็เป็นการเสกรถมาด้วยนะผม เพราะ CivicFD ลุงยังไม่ได้ซื้อนะ เมื่อกี้ยังไม่ซื้อนะครับผม ก็เสกมานะครับผม ก็ทำให้เรามีรถคันนี้แล้วก็ถอดกันชนด้วยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการถอดเอ่อเสกนะครับผม รถคันต่อไปดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ก็ใช้เหมือนเดิมนะครับผม ต้นแบบก็คือคันที่หกนะครับทุกคน กด Gg ขึ้นมานะครับผม กดตั้งค่าเป็น Car Parking กดตั้งค่าเป็น เอ็ก เอ นะครับผม กดบันทึก แล้วทีนี้ก็กดรูปแว่นขยายเพื่อค้นหา หนึ่งห้าสามเหมือนเดิมนะครับผมหนึ่งห้าสามเหมือนเดิม เพื่อจะทำการค้นหาคันอื่นๆนะทุกคนนะ กดทำการค้นหา ค้นหาใหม่ด้วย D work เหมือนเดิม นะเจอแล้วนะทุกคนเราลองเปลี่ยนค่านะ ด้วยรูปดินสอตัวนี้นะ ปึ๊บนะครับผมเมื่อกี้เรา Civic นี่สามหนึ่งหนึ่งใช่ไหม เราลองค้นหาสักอ่าสามร้อยห้าสิบไหมหรือสี่ร้อยอ่ะสี่ร้อยก็ได้ สี่ร้อยนะทุกคนนะเปลี่ยนค่าเป็นสี่ร้อยกดคำว่าใช่ ดูซิว่าจะเป็นรถคันอื่นหรือเปล่านะกดสลับรถนะครับผมปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนะครับผมเป็นรถคันอื่นจริงนะครับผมเป็นโพโยนะเป็นรถคันใหม่นะแต่ว่า มันไม่ยังไม่สุดนะทุกคนลุงลุงว่า ลุงจะทำการเสกซ้ำนะครับผมด้วยการยังไม่ซื้อนะ ก็ทำการ ปฏิจีขึ้นมานะครับผมแล้วก็กดเปลี่ยนค่าได้เลยนะ อ่าสี่ศูนย์หนึ่งนะสี่ร้อยหนึ่งนะกดคำว่าใช่นะครับผมแล้วกดสลับไปปุ๊บอย่างนี้ ปุ๊บเป็นรถบัสนะทุกคนนะ สี่ศูนย์หนึ่งเป็นรถบัสนะทุกคนนะนี่แล้วคนเราต้องนั่งไล่นะ อ่าทุกคนเดี๋ยวเราเสกไปเรื่อยๆนะดูนะผมว่าจะได้รถฟรีๆเมื่อไหร่นะถ้าได้รถฟรีๆเมื่อไหร่ลุงก็จะหยุดเมื่อนั้นนะสี่ศูนย์สองนะทุกคนนะกดใช่กดสลับปุ๊บ ปุ๊บ อืมเป็นกระบะนะครับผม กระบะนะถ้าเรากดซื้อเนี่ยมันก็จะถอดกันชนนะครับผม เป็นกระบะอ่าดอชนะครับผมไม่มีนี่ด้วยเหรอดอชนี่มี อันนี้ด้วยไอ อ่าเขาเรียกอะไรแรมแรมไม่ใช่ดิเออซันลูปนะครับผมอ่ะเรามาเสกคันต่อไปนะครับผม เสกไปเรื่อยๆนะลุงจะเสกถึงคันที่สี่ศูนย์ศูนย์ห้านะก็ประมาณห้าคันแล้วก็ไปลองเล่นดูนะครับผมอ่ะเปลี่ยนค่านะครับผมสี่ศูนย์สามนะครับผมกดใช่ มันสุ่มนะมันไม่เรียงนะ ปึ๊บ เป็นรุ่นๆเลยอ๋อเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สาม นะทุกคนนะอ่ะประเสกกันต่อนะครับผม กดรูปแบงค์ขยายแล้วก็กดสี่ศูนย์สี่นะครับผมกดใช่ ปึ๊บสลับดูเป็นอุ๊ยหูย เป็นเบนซ์นะครับผมเบนซ์แมคลาเรนนะ คันนี้นะครับผม อ่าไม่เป็นไรนะครับผมเราก็ทำการเสกคันต่อไปสี่ศูนย์ห้านะทุกคนนะ สักสิบคันไหมอ่ะ สี่ศูนย์ห้ากดสลับปุ๊บ โอ้โห สี่ศูนย์ห้าเป็นรถบัสนะทุกคนนะจำไว้นะ ถ้าอยากได้รถบัสนะครับผมก็เสกด้วยสี่ศูนย์ห้านะทุกคนนะ รถบัสคงจะถอดกันชนไม่ได้เนาะ ไม่เป็นไรนะครับผมเราทำการเสกอีกนะครับผมลุงจะเสกถึงสี่ศูนย์สี่หนึ่งศูนย์นะ กดเปลี่ยนค่ามาสี่ศูนย์หกนะทุกคนนะกดใช่กดปิดกดสลับ โอ้โหเป็นรถคันนี้นะทุกคนนะนี่
ว้าว
อ่ะไปคันต่อไปนะครับผมสี่ศูนย์เจ็ดนะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหเป็นรถเต่าไอ้รถรถไอ้นี่นะตู้โฟกนะ อ่ะไปคันต่อไปนะครับผม สี่ศูนย์แปดปึ๊บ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  โอ้ย เป็นคันนี้ทุกคน Koenigsegg Jesko นะทุกคนนะ คันนี้แบบสามารถเสกได้เลยนะ สี่ศูนย์แปด นะ สี่ศูนย์แปด นะจำไว้เลยนะทุกคนนะ สี่ศูนย์แปด นะ นี่ช่วยจำหน่อยนะครับผม อ่ะคันต่อไปนะครับผม ปึ๊บ สี่ศูนย์เก้า นะทุกคนนะปึ๊บ สลับรถนะครับผม โอ้โห เป็นอะไรวะ อ๋อ เป็นไอ้นี่นะทุกคนนะ ไออะไรวะลุงลุงลุงชื่อ อ่าจะจะเป็นเชฟโรเลตนะ Corvette ป่ะ ซี แปด อะไรอย่างงี้อ่ะ ลุงจะเสกคันต่อไปนะครับผมคันสุดท้ายนะ ดูนะว่า สี่หนึ่งศูนย์ จะเป็นรถรุ่นอะไรนะครับผม สี่หนึ่งศูนย์ ปึ๊บ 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 รถรุ่นอะไรทำไมมันค้างอ่ะทุกคน เอ้ย มันไม่มาทุกคนดูดิ เฮ้ย เป็นไรอ่ะ เอ้ย รถมันลอยอยู่ทุกคน ค้างเหรอ มันค้างอ่ะทุกคนดูดิ เนี่ยมันไม่ยอมมา เฮ้ย เป็นรถอะไรอ่ะ รถล่องหนอ่ะ ไม่เป็นไรทุกคน ลองลองสี่หนึ่งหนึ่งดูอ่ะ สี่หนึ่งหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ กดสลับดิ เฮ้ย มัน มันไม่ได้ทุกคนดูดิ มันไม่ให้แล้วอ่ะ มันไม่ให้เสกแล้วอ่ะ เออ เอาลุงกระเสกเป็น Koenigsegg กันสี่ศูนย์แปด ปรับแต่ง เฮ้ย มันทำไม่ได้แล้วทุกคน เนี่ยดูดิ เห็นไหม มันไม่ให้ทำแล้ว มันเหมือนกับว่าเราต้องหาค่าใหม่ปะอ่ะ หนึ่งห้าสามดูสิ ไม่ได้แล้วทุกคน ไม่ได้แล้ว คือแบบมัน มัน มันไม่ให้เราหาแล้วอะทุกคน มัน มัน มันเหมือนมันบั๊กแล้วอะ เนี่ยมันบั๊กแล้วอะ เฮ้ย รถมันบั๊กเลยอะ กลายเป็นเป็นบั๊กเลยทุกคน เอ้า คันไหนอะ เฮ้ย มันเป็นอย่างเงี้ยทุกคนดูดิ เฮ้ย รถอะไรอะ กลายเป็นบั๊กเลยทุกคนเอา โอเค ทุกคนก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมันจะนานเกินนะครับผม ก็เราสามารถเสก Civic ได้นะ แล้วก็คันอื่นๆก็ลองไปเสกดูได้นะครับผม โอเคครับผม แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม กับการเสกถอดกันชน Civic นะครับผม ลุงทำไปแล้วนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ยูฮู